เห็นแสงแรกยามเช้าจากจุดชมวิวสวยๆแบบนี้ที่นี่คือยอดเขาหัวช้างในพื้นที่อุทยานแห่งชาติคลองลานอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับจุดนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์สัมผัสอากาศหนาวพร้อมกับชมพระอาทิตย์ที่กำลังโผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้าครับ
บรรยากาศยามเช้าบนเขาหัวช้างถือว่าเย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับโดยเฉพาะในช่วงต้นปีแบบนี้ที่บริเวณจุดชมวิวกิ่วงวงช้างอากาศเย็นพอดีพอดีที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ไหนๆก็ขึ้นมาสัมผัสแสงแรกทั้งทีพิธีกรของเราจึงไม่พลาดขอสัมผัสกับดวงอาทิตย์อย่างถึงรสถึงชาติ แหมทำยังกะร้อนจริงอะไรจริงอย่างนั้นน่ะ อันเนี้ยมีสัมผัสแบบรัวๆด้วยอะ เรียกได้ว่าเป็นการสัมผัสแสงแรกในยามเช้าที่ถึงใจถึงอารมณ์พร้อมกับชมวิวทิวทัศน์ของอาคารบ้านเรือนในอำเภอคลองลานที่ดูอยู่อย่างเรียบง่าย มองไปอีกด้านก็จะเห็นสายน้ำไหลตกจากหน้าผาเป็นความงดงามของน้ำตกคลองลานแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของที่นี่ ใครอยากจะขึ้นมาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์อย่างพิธีกรของเราในครั้งนี้ก็สามารถขึ้นมาได้ตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติจุดชมวิวกิ่วงวงช้างระยะทาง เจ็ดร้อยสามสิบห้า เมตรเป็นทางชันเดินขึ้นเขาเกือบตลอดเส้นทางเดินสบายๆชิวๆใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีก็จะขึ้นมาถึงแล้วล่ะครับ มาถึงอุทยานแห่งชาติคลองลานก็ต้องแวะไปชมความสวยงามของน้ำตกคลองลานที่ต้องบอกว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา เหมาะอย่างยิ่งที่พิธีกรของเราจะนำน้ำมาสัมผัสที่ใบหน้า เพื่อพิสูจน์ถึงความสะอาดสดชื่น <laughs> เป็นไงสดชื่นมากไหมเพราะคนปลายน้ำเห็นไหมล่ะนักท่องเที่ยวอยู่ข้างบนบานเลย น้ำตกคลองลานเป็นน้ำตกที่ไหลมาจากป่าดิบบนยอดเขาขุนคลองลาน ซึ่งสูงที่สุดในอุทยานแห่งชาติคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรน้ำที่ไหลตกลงมาจะเกิดเป็นความงามดุจม่านของสายน้ำที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวมิรู้ลืม นอกจากการเล่นน้ำที่เนี่ยเขาก็ยังมีจักรยานให้ปั่นชมบรรยากาศความยิ่งใหญ่ของน้ำตกคลองลาน พิธีกรของเราจึงขอลองปั่นจักรยานแล้วก็ปั่นปะปะอะอ้าวทำไมปั่นอยู่กับที่ไม่ไปไหนเล่า อปติโถ ที่แท้ก็เป็นจักรยานสูบน้ำทดแทนการใช้ไฟฟ้าในภาคเกษตรกรรม ยิ่งปั่นเร็วๆปั่นแรงๆน้ำก็จะพวยพุ่งออกมาสร้างความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ใบหญ้า เรียกได้ว่าใครมาที่อุทยานแห่งชาติคลองลานก็จะได้ทั้งเที่ยวทั้งออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะฮะ เนี่ย
ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย
และตอนนี้ครับผมอยู่ที่วัดพระบรมธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่นี่นอกจากจะมีพระบรมธาตุเจดีย์ศิลปะแบบมอญที่สวยงามแล้วมีความเชื่อกันว่าใครที่ได้มากราบนมัสการต่อองค์พระบรมสารีริกธาตุที่นี่เปรียบเสมือนกับการได้มากราบต่อหน้าพระพักตร์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยตัวเองครับ
เห็นพระบรมธาตุเจดีย์สูงเด่นเป็นสง่าด้วยศิลปะพม่าแบบนี้ คือสัญลักษณ์ของวัดพระบรมธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรภายในเป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินสมัยสุโขทัยตั้งเรียงกันสามองค์ซึ่งองค์กลางเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุเก้าองค์อยู่ภายในภาชนะเงินรูปสำเภา มีความเชื่อกันว่าใครได้มากราบไหว้บูชาประทักษิณารอบพระบรมธาตุครบสามรอบเปรียบเสมือนกับการได้มากราบขอพรต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า
ก็เชื่อว่า ถ้าผู้ใดได้กระทำบูชาไง นะครับแค่แค่วนสามรอบเนี่ยหรือได้คำกราบนี่แค่นั้นน่ะก็จะถือว่าได้เหมือนกับ ได้ไหว้พระพุทธเจ้าด้วยตัวเอง ความงดงามของพระบรมธาตุใช่ไหมคือสถาปัตยกรรม นะฮะเราเป็นสถาปัตยกรรมแบบพม่าก็จริงนะครับ ก็คนมาก็จะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมาไหว้สถาปัตยกรรมพม่านะแต่จริงๆแล้วเนี่ยภายในนั้นเนี่ยเป็นเจดีย์สามองค์อยู่ในฐานเดียวกันคือเจดีย์องค์กลางเป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน องค์กลางใหญ่ของข้างเล็กสองข้างนะฮะแล้วเมื่อพญาลิไทยมาก็เอาพระบรมสารีริกธาตุมาไว้ที่นี่ แล้วตอนหลังพญาตะกากับพระโป้มาขอปรับเป็นเจดีย์ทรงมอญ แต่ความศักดิ์สิทธิ์ก็ยังอยู่ตรงที่ว่าเป็น พระบรมธาตุองค์เดียวที่อยู่ในภาคเหนือตอนล่าง
วัดพระบรมธาตุพระอารามหลวงเป็นวัดอยู่ริมแม่น้ำปิงฝั่งตะวันตกทุกปีจะมีประเพณีปิดทองไหว้พระบรมธาตุนครชุมวันเพ็ญเดือนสามในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติมาร่วมเวียนเทียนกันแน่นขนาดวัดเลยทีเดียว
และตอนนี้ครับผมอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่นี้คือบริเวณวัดพระแก้วครับด้านหลังของผมนี้ครับคือร่องรอยของบุษบกซึ่งสันนิษฐานว่าในอดีตนั้นคือที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตทำให้วัดนี้ได้ชื่อว่าวัดพระแก้วนะครับ
เห็นร่องรอยความยิ่งใหญ่ของวัดวาอารามอายุเก่าแก่กว่าเจ็ดร้อยปีแบบนี้เป็นจุดเด่นของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเมืองมรดกโลกที่มีเสาศิลาแลงใหญ่ที่สุดในประเทศเต็มไปด้วยความงดงามของศิลปะร่วมสมัยระหว่างสุโขทัยและอยุธยา มาถึงวัดพระแก้วทั้งทีพิธีกรของเราซึ่งเกิดวันอังคาร ก็ต้องเข้าไปกราบนมัสการพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่ห้อมล้อมด้วยพระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าเหลี่ยมกราบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
วัดพระแก้วเนี่ยรัชกาลที่ห้าเมื่อตอนเสด็จประพาสต้นกำแพงเพชรเนี่ยพระองค์ตรัสไว้ว่า เจดีย์ประธานพระบรมธาตุเนี่ยเป็นเจดีย์รอมฟางทรงลังกาซึ่งมีศิลปะที่งดงามที่สุดในกำแพงเพชร คือมันลงตัว ส่วนที่อยู่รอบๆที่รอบๆฐานเจดีย์เนี่ยไม่ใช่ช้างแต่เป็นสิงห์ เราจึงมีความเชื่อว่าพระพุทธสิหิงค์ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมาอยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน เพราะมีตำนานพระสิหิงค์และพระแก้วมรกตอยู่ด้วยกัน
อีกหนึ่งในโบราณสถานที่สำคัญพลาดไม่ได้นั่นก็คือวัดพระศรีอริยบท ใครมาวัดเนี้ยนอกจากจะได้เดินรับลมชิลๆเหมือนอยู่ในฤดูใบไม้ร่วงดูเกาหลีเกาหลีแบบนี้แล้วนักท่องเที่ยวก็ยังสามารถมาไหว้พระได้ครบทุกอริยบททั้งพระนั่งพระนอนพระยืนและพระลีลาซึ่งประดิษฐานอยู่ในมณฑปบริเวณด้านหลังของพระวิหารมีพระพุทธรูปประทับยืนที่สวยงามและสมบูรณ์ที่สุด ส่วนใครอยากจะเสพศิลป์ชมความงดงามให้เข้าถึงอารมณ์ก็ต้องเงยหน้าตั้งบ่าเก้าสิบองศาจึงจะเห็นความงดงามและยิ่งใหญ่
ที่มณฑปวัดพระศรีอริยบทนะฮะจะสวยมากพระแต่ละองค์แต่ละองค์นั้นมีรูปลักษณ์สันฐานแล้วก็ความเป็นมาที่ที่ยิ่งใหญ่ คือถ้าเราไปดูเราเห็นซาก แต่ถ้าเราเข้าไปอยู่ในในมณฑปจริงๆเนี่ยการมองเข้าไปเนี่ยมันจะต้องมองจาก จากเป็นมุมถึงเก้าสิบองศา ถึงจะเห็นความงามของพระ
อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรแบ่งออกเป็นโบราณสถานสองฝั่งของแม่น้ำปิง ฝั่งตะวันออกเป็นที่ตั้งเมืองกำแพงเพชรโบราณสถานสร้างด้วยศิลาแลงและมีขนาดใหญ่ส่วนฝั่งตะวันตกคือเมืองนครชุมก่อสร้างด้วยอิฐและมีขนาดเล็กแต่รูปแบบศิลปะที่ปรากฏมีลักษณะร่วมสมัยระหว่างสุโขทัยและอยุธยานอกจากนี้ยังมีโบราณสถานนอกเมืองกำแพงเพชรหรือเขตอรัญญิกซึ่งเป็นที่อยู่ของสงฆ์เพื่อมุ่งการปฏิบัติวิปัสสนาอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือระยะทางประมาณสองกิโลเมตรนะครับ เที่ยวกันเสร็จแล้วคราวนี้ก็ได้เวลามากินให้อิ่มหนำสำราญกับร้านที่ชื่อว่าครัวดาดาสองที่เนี่ยขึ้นชื่อเมนูปลาสดปลาแม่น้ำมีหลากหลายเมนูให้เลือกโดยเฉพาะเมนูแนะนำในวันนี้ก็คือแกงหน่อไม้ดองปลากดคังวิธีทำเริ่มจากตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนจากนั้นนำพริกแกงลงไปผัดพร้อมกับใส่นมสดผัดให้เข้ากันดีแล้วหลังจากนั้นก็ใส่ปลากดคังลงไป เติมน้ำสุกลงไปให้ท่วมเนื้อปลาจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงรสใส่น้ำตาลน้ำปลาแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปใช้ไฟแรงรอให้ปลาสุกและน้ำแกงซึมเข้าไปในเนื้อปลาประมาณห้านาทีจนน้ำเริ่มคลุกคลิกแล้วก็โรยด้วยใบโหระพาและพริกแดงเสร็จสับก็จะได้เมนูที่ชื่อว่าแกงหน่อไม้ดองปลากดคังที่มีสีสันจัดจ้านหน้าตาชวนให้เปรี้ยวเผ็ดร้อนเหมาะสำหรับคนที่ชอบอาหารรสจัดนะครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งที่หน้าตาน่ากินไม่แพ้กันนั่นก็คือปลากดคังผัดผงกะหรี่ วิธีทำก็เริ่มจากตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนจากนั้นใส่พริกกับกระเทียมที่ปั่นให้ละเอียดแล้วลงไปเพื่อช่วยดับกลิ่นคาวของปลา ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองจากนั้นก็เติมน้ำสุกลงไปแล้วก็ใส่ผงกะหรี่นำปลากดคังใส่ลงไปเคี่ยวจนกว่าปลาจะสุกระหว่างนั้นก็ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงรสน้ำตาลน้ำปลา เมื่อปลาเริ่มจะสุกก็ใส่นมสดลงไปเพื่อความหอมมันรอจนกระทั่งได้ที่แล้วก็โรยด้วยผักตั้งโอต้นหอมและพริกแดงผัดให้เข้ากันเล็กน้อยเพียงแค่นี้ก็จะได้เมนูที่ชื่อว่าปลากดคังผัดผงกะหรี่ตักใส่ลงจานขนาดใหญ่ซึ่งร้านเนี้ยเขาเน้นคุณภาพและปริมาณอาหารให้เหมาะสมกับราคานั่นเองซึ่งเคล็ดลับความอร่อยของร้านเนี้ยก็อยู่ที่ปลาแม่น้ำที่ต้องซื้อวันต่อวันรวมทั้งวัตถุดิบอื่นก็ใช้ของสดใหม่อยู่เสมอ
ตรงหน่อไม้อะค่ะ ต้องหาหน่อไม้ที่ว่าอร่อย แกงแล้วมันจะเข้ากับปลาได้ ถ้าเจอหน่อไม้เค็มไปก็เสียรสชาติ คือถ้าแกงไปปุ๊บมันไม่มีออกเปรี้ยวหน่อไม้เค็มก็คือจะเค็มโด่ไปเลย
และแล้วก็ถึงเวลาที่พิธีกรของเราจะชิมเมนูแนะนำทั้งสองเมนูนี้ นอกจากรสชาติที่เผ็ดเค็ม รับรู้ถึงความจัดจ้านจนเหงื่อแตกซ่านแล้ว เขาก็มีน้ำใบเตยเย็นๆไว้บริการ เอาไว้ดับเผ็ดร้อนภายใต้บรรยากาศของร้านที่เย็นสบาย มีมุมส่วนตัวที่น่าจะเข้ากับหน้าตาของพิธีกรของเราเป็นอย่างดีนะฮะเนี่ย
แม่คุณผู้ชมครับได้กินอาหารรสจัดจ้านเผ็ดร้อนแบบนี้ได้น้ำใบเตยเย็นๆมาดับร้อนนี่โอ้โหช่วยดับความเผ็ดได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้น้ำใบเตยจริงๆนะครับไม่ใช่อย่างอื่นนะฮะ คืออาจจะนั่งผิดมุมก็ตามนะครับแต่ว่าอันนี้น้ำใบเตยหอมๆจากร้านดาดาสองครับ
ครัวดาดาสองตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร จากถนนชากังราว เลี้ยวซ้ายเข้าซอยฟลอริดามาทางโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร ข้ามสะพานคลองชลประทานแล้วเลี้ยวซ้าย ครัวดาดาสองจะอยู่ติดคลองทางซ้ายมือนะครับ สัปดาห์หน้าคุณจักรเพชรและทีมงานแก๊กแก๊กจะพาไปยิ้มมุมปากที่ไหนนั้น ต้องคอยติดตามชม ส่วนตอนนี้ปล่อยให้เขากินอาหารตามลำพังให้เต็มที่ กินเผื่อทีมงานให้อิ่มอร่อยไปเลยนะครับ
มองเครื่องหน่อย มองเครื่อง
ไม่ออกเลยเหรอ
ออกนิดนึง
มันออกกันติดเดียว
ขึ้นสูงหน่อยสูงหน่อยสูงหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบพอ